เอายังไงวะมา
มันขี้คร้านออกสื่อแล้วทุกวัน
เออกี่ขาดอ่ะ
นี่เนี่ยตอนอันเดี๋ยวดูมือฉัน
เออ
ฝั่งนี้ไม่ต้อง
เออ
ฝั่งนี้เอาปลายออกนิดนึงเลย
เออเป็นมหาดไทย
เนาะ เออแล้วก็เดี๋ยว
อืม
แล้วก็ข้างบนนี่
อืม
เอา กรรไกรซอยนะกรรไกรฟันปลานะ
เออ ครับ
ซอยซอยตรงกลางหัวนี่หน่อยนึงข้างหลังนี่ไม่ต้องนะไม่ต้องไปยุ่งเลยนะ
เออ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  ไม่ต้อง เออไม่ต้องยุ่ง
ข้างๆเอาเท่าที่บอกนะนี่ที่เอาออกนี่
เออ อ่า
แล้วก็ตรงกลางหัวนี่
อืม
เอากรรไกรซอย ซอยซอยนิดนึง
คือทรงมหาดไทย
เออแล้วก็
อืม
แค่นั้นแหละนี่นะตอนนะแค่นี้เดียวนะเนี่ย
นิดเดียวอ่ะรู้
ข้างนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ข้างหลังไม่ต้อง
มังไม่ต้อง
เอาเอาตัวฟันปลาซอยตรงกลาง
เอออ่ะ
แล้วอันนี้ก็เหมือนเดิม
เอาอย่างนั้นเหมือนเดิมเบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์
เบอร์ศูนย์
ไถขึ้นมา
ครับ
แล้วก็นี่ตอนดูดูตรงนี้ดูมือฉันเนี่ย
อืม
ตอนเห็นตรงนี้ไหม
เห็น
นี่ฉันฉันจะเลี่ยงขึ้นไปใหม่เพราะว่าที่ผ่านมามันสูงเกินไป
อืมอืมอืม
แล้วแกแกเลี่ยงไว้ตรงนี้เท่าเท่าอันนี้เด้อ
อืม
เดี๋ยวมันก็เท่ากันเองแหละ
อืมอืมอืม
นึกออกไหม
นึกออกนึกออก
เอาเอาต่ำลงมาเหมือนอันนี้แหละ
เออ
นี่เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยทำไว้ต่ำนิดนึงนี่
ให้มันอยู่ต่ำๆหน่อยเออ
นิดเดียวนะนี่
นิดเดียวอ่า
ทางนู้นก็เหมือนเดิมนะ
ครับผมอ่า
โอเค
ดูนะเอาต่ำลงมาเนาะขนาดนี้
ไม่ใช่เท่าเดิมมันนั่นน่ะเนี่ยเท่าเท่าเท่าอันเท่าเดิมมันนั่นน่ะเออ
เออเออเออเอาเอาโอเคโอเคปึ๊บ เดี๋ยวผมจัดให้
เออ เออ
จัดให้เป็นแนวทางก่อน
เอาเอาอย่าสูงอย่าลงมา
แล้วก็ไถเบาๆปึ๊บ <coughs> ใช้แบตเตอรี่เคไมนะครับ ตัวเล็กร้อยเก้าสิบเก้าบาท ค่าจัดส่งสองร้อย ได้แล้วปึ๊บ แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้
อืม ตรงตรงนี้เอาตับอันนี้มันคือคือมันมันมีแนวแล้วตรงนี้เอาแนว
ต่ำลงมา อ่า อ่า
อันนี้
อ่า
นิดนึงต่ำลงมานิดนึงนะ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เอาตะแคงข้างหน้าเลยนะ
อืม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 อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่าได้ได้
อ่า
เข้าใจปึ๊บอ่า
อ่าอ่า อืมพอพอพอ
ปึ๊บ
เออเออเออ
แล้วก็ไถเหมือนเดิม
อ่า
อืม <coughs> ทรงนี้เขาเรียกทรงมหาดไทย ชื่อทรงมหาดไทย แต่จะเอาขึ้นสูงขึ้นต่ำแล้วแต่ท่านผู้ มาสั่งการเนาะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับทรงมหาดไทย ไถง่ายปืด ปืด คือถ้าสูงไปมันจะเข้าไปอยู่ในรอยเว้าของศีรษะเราไม่ให้มันสูงที่เขาบอกเมื่อกี้นี้ คือด้านหลังไม่ต้องไปยุ่ง แต่เอาแนวเดิม
แนวเดิมแนวเดิม
อืม ตัดง่ายมากสำหรับช่างอ้อน แต่ธนพลนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพนะครับเพิ่งมาถึงบ้านเมื่อวานนี้โอ้โหอยู่โรงแรมห้าดาวเห็นไลฟ์สดให้ดูโอ้โหเก้าอี้ตัวเป็นหมื่นนะใช่ไหมเก้าอี้ตัวนั้นอ่ะ ไปทำอะไรที่นั่นอ่ะ
ทำงานแล้วเนาะ
เอ๊ะ
ทำงาน
งานทำไมมันโรงแรมระดับไหนห้าดาวมั้ง
รับลูกค้าต่างชาติไปส่งสนามบิน
นั่นเด็ผมถึงเห็นว่าโอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดานะนี่คุณ
เราก็รับจากสนามบินพวกมันลงเครื่องบินไปส่งให้มันนอนโรงแรมห้าดาว
เออ
แค่นั้นเองงาน
เอามีปัญหามีเบอร์โทรบอกได้ไหม
บอกทำไม
เผื่อใครอยากโทรไปรับบ้าง
โอ้เขามีรถเขาอยู่
ในกรุงเทพ โอ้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 เป็นอย่างนั้น
ไปวิ่งซีซัวอะไรกันไหนหรอ
ไม่ได้ใช่ไหม
จะได้ตังค์กันไหนจะไปเก็บตังค์กันไหน
ในกรุง โอ้ไม่ได้ในในนู้นไม่ได้เลยเนาะ
เออ
ต้องเอาแขกสำหรับพนักงานบริษัทเราอย่างเดียว
เขามีคอนแทคกันกับโรงแรมแล้ว
โอ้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 
เขา โคกันตั้งแต่ว่าแขกขึ้นเครื่องบินออกจากประเทศโน้นเวลาที่เท่าไหร่
ครับผม
มาถึงประเทศไทยเวลาที่เท่าไหร่
อ๋อ
มีคนคอยรับอยู่ในนั้นแล้วของโรงแรมนี้ไปรับ
อ๋อ อ๋
พอเครื่องบินลงปุ๊บมันก็จะโทรมาหาคนขับรถเออพี่ธนพล
อ อ๋อ
รับแขกนี่ไปโรงแรม เจ ดับเบิลยู ใช่ไหม
อืม อ๋อ
ครับเออเครื่องลงแล้วนะอีกสักพักเดี๋ยวแขกจะออกมา
ครับผม ครับผม
พอเขาหาแขกเจอเขาก็โทรพี่ประตูห้าเลยนะ
เออ
แขกเจอแขกแล้ว
เออ
เราก็วิ่งไปโฉบเอาปุ๊บประตูห้า
วิ่งไปโฉบเอาปุ๊บอ๋อประตูห้า
ไปส่งโรงแรม เจ ดับเบิลยู
ครับผม
แต่แล้วมันก็จะมีคนจ่ายงานมาว่า
อืมอืม
พี่ รับโรงแรมแกนเซ็นทรัลแกน
โอ้
เซ็นเตอร์พอยต์อะไรก็ว่าไปเซ็นทรัลแกน
เออเรา ไปส่งที่นั่นที่นี่
ส่งสนามบินนะ
ครับ
ก็ซ้ำนั่นแล้ววะ
ตามนั้นเนาะอันนี้คืองานของคุณธนพลเนาะครับเนาะ
เออ ถูกต้อง
ครับนี่ครับผมจะทำตามแบบที่คุณธนพลบอกว่า ด้านนี้ไม่ต้องออกด้านนี้ออกนิดนึงดูนะครับ
อืม
วิธีเอาออกของช่างอ้อนเนี่ย ตักขึ้นไปนิดเดียวก็คือนิดเดียวเห็นไหมครับ เพื่อให้มันเท่ากับฝั่งนู้น นี่คือวิธีทำด้านบนไม่ต้องไปยุ่งมันด้านหลังไม่ต้องยุ่ง อ่าด้านข้างไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรไกรมาซอยตรงนี้ด้านข้างอะไม่ต้องยุ่งข้างอะพอแล้วข้างพอ
อืม นี่นี่ อ่าทางนี้พอแล้วอ่าแล้วข้างหลังพอดี
พอแล้ว
ข้างหลังพอดีนี่คือทรงเขาตรงนี้ออกนิดนึง
อ่า
อืม นี่ ครับนี่
พอพอพอ
อ่า
อ่าพอ
ทีนี้ผมให้ดูนะครับวิธีตัด
อ่าเขาอะ
ดูหันให้ดูรอบเลยด้านหลังด้านหน้านี่คือเสร็จแล้วนะครับนี่แป๊บเดียว ให้ดู ครับนี่ทรงนี้เขาเรียกทรงมหาดไทย มาจากกรุงเทพที่บอกขับรถส่งคนต่างประเทศนี่เดี๋ยวผมจะกันผมกันผมไม่สาธิตให้ดูครับครับขอบคุณครับ
โรงแรมอ่ะ
เออนี่คือ
ตามสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นานา
อืม อืม
ชิดลมเพลินจิตอะไรแถวน่ะ
ครับอืม
ว่าจะวนไปกับทับจากนี่ไปคลองสีนี่
ครับ
วนไปบางค่อยงามกับวนกลับมาจอดบอนเก่าอย่างนี้น่ะ
ครับนี่เขานี่คือทรงมหาดไทยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ